ค่ะ โอเคนะคะ เห็นครูไหมคะ ไม่กล้ายกมือขึ้นสวัสดีเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ ไลฟ์ไปแป๊บหนึ่งแล้วมันหลุดเนี่ยไม่ทราบเป็นอะไร หรือว่าครูตื่นเต้นก็ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าจะติวการบ้านให้นักเรียนที่เรียนภาษาสวีเดนระดับม.6 ค่ะ Svenska som andraspråk 3 ระดับม.6 เลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปขั้นสูงขนาดนั้น ระดับม.6 นี่คือก่อนมหาลัยนะคะ ก่อนมหาลัยแค่ 1 ปี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาระดับ Grund ก่อนนะคะ ซึ่งระดับ Grund อันนี้จะเป็นหลังจาก SFI นะคะ มาดูค่ะคำถามจาก Grund 2 นะคะ Varför är det svårt att hitta svenska vänner ประโยคนี้นะคะ โจทย์เขาให้ stryka över adjektiv เขาให้ขีด över อ่ะน่าจะเป็น under ถ้า stryka över คือขีดฆ่านะคะ แต่ถ้า stryka under คือขีดเส้นใต้ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ สาระสำคัญคือ เขาให้หาว่าประโยคนี้เนี่ยมีคำไหนเป็น adjektiv เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังอีกรอบนะ Varför är det svårt att hitta svenska vänner นะคะ ทีนี้นักเรียนของครูบอกว่า svenska คือ adjektiv ไปขยาย vänner ถูกต้องค่ะ ถูกต้องนะคะ เพื่อนคิดว่า svårt คือ adjektiv ในประโยค เพื่อนก็พูดถูกอีกเหมือนกันค่ะ มันเป็นไปได้เหรอ ถูกทั้งสองคน เป็นไปได้ค่ะ หนูสับสนนะคะตืดตืดตืดมาดูเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง เมื่อกี้ใครจำประโยคได้บ้าง โอ้ย นะคะ มาดูรูปประโยคอย่างนี้ค่ะ เราจะได้เห็นนะคะเอาอย่างนี้เอาเริ่มต้นประโยคก่อน เอาเริ่มต้นประโยคก่อนง่ายๆ Det är svårt det är svårt นะคะ det är svårt ตึด det är svårt มันยาก มันยาก แล้วอะไรมันยาก ถ้าเราต้องการจะใส่คำอธิบายเข้าไปว่าอะไรมันยากนะคะ Det är svårt att hitta svenska vänner. Det är svårt att hitta svenska vänner. โอ้ ขอโทษ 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 เอาใหม่ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นประโยคจาก det är svårt ไอ้คำว่า svårt เนี่ยนะคะ svårt แปลว่ายาก มันเป็นคำคุณศัพท์ มันอยู่ตำแหน่งนี้ ครูเคยบอกว่าคำคุณศัพท์น่ะมันอยู่หลังกริยา หลังกริยา är นะคะ พูดให้มันง่าย พูดให้มันง่ายว่าอยู่หลังกริยา แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องอยู่ติดกัน แล้วไม่ได้หมายความว่ามันต้องอยู่หลังกริยาตลอดไป เพราะว่าเวลาที่เราเรียนมาระยะหนึ่งเราจะรู้ว่ามันสลับตำแหน่งกันได้ ใช่ไหมคะ Det är svårt det är svårt อันนี้คำคุณศัพท์นะ ต่อไป ถ้าทำให้มันเป็นคำถามนะคะ คือ varför ถ้ามีคำแสดงคำถาม det är svårt แปลว่ามันยากนะคะ แล้วถ้าจะถามว่าทำไมมันยาก เราก็เอาคำว่าทำไมมาขึ้นต้นประโยค เอาคำแสดงคำถามมาขึ้นต้นประโยค ประธานย้ายกลับไปอยู่ตรงนี้นะคะ Varför är det svårt ไอ้ svårt ตรงนี้ก็ยังเป็นคำคุณศัพท์อยู่นะคะ เข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจช่วยเขียนเลข1มาทีค่ะ ครูหาไลฟ์ตัวเองไม่เจอ ต้องปิดแล้วเปิดใหม่ เดี๋ยวครูมาใหม่นะคะ เดี๋ยวครูปิดทั้งหมดเลยแล้วมาใหม่